สวัสดีครับ ผม สุภชัยสมนาคนะครับ เป็นนักศึกษาร่วมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นรหัส 60 นะครับ ก็วันนี้ได้เดินทางมาทำ Mock Test นะครับที่ศูนย์ภาษาลีดนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ประโยชน์ที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วม สอบ IELTS นะครับ เพราะว่าการทำ Mock Test นี้จะทำให้เราได้ฝึกนะครับ ฝึกทำข้อสอบในสถานที่จริงนะครับ จะได้ลดความกังวลความตื่นเต้นนะครับ ในการทำข้อสอบจริงครับ สำหรับสถานที่ในการ ทำข้อสอบนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ศูนย์ลีดนะครับ ก็ ให้ความเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ดูแล support ดีทุกอย่างครับ